โยมเคยไหมล่ะ อยากได้ ไอโฟน รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งที่เครื่องเก่าก็ยังใช้ได้ดี หรืออยากมีบ้านหลังใหญ่โต ทั้งที่บ้านหลังปัจจุบันก็อบอุ่นเพียงพอ นั่นแหละคือความอยากต้นเหตุแห่งความทุกข์ อาตมาเคยเจอญาติโยมท่านหนึ่งบ่นว่าทำไมชีวิตฉันถึงไม่มีความสุขสักที อาตมาเลยถามกลับไปว่า โยมมีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เขาตอบว่าตอนที่ได้รถคันใหม่ อาตมาจึงถามต่อ แล้วตอนนี้โยมมีความสุขไหม เขานิ่งไป นี่แหละคือสัจธรรม ดังคำที่ว่า ตัณหาชายเตโสโก ตัณหาชายเตพยัง โสกะและความกลัวย่อมเกิดจากตัณหาความอยาก วิธีละวางความอยากไม่ใช่การกดข่มแต่เป็นการรู้ว่ามันคือความอยาก เมื่อรู้แล้วใจก็จะปล่อยวางเองได้บ้าง ไม่ต้องไปยึดติด ลองเริ่มจากการขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ มองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว แล้วโยมจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่อยู่ที่การให้และการปล่อยวาง ขอให้เจริญในธรรม มองเห็นความสุขที่แท้จริงในใจตนเองเถิด หากสนใจเรื่องธรรมะดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามอาตมาไว้นะ